คลื่นจะเดินทางได้เร็วที่สุดเมื่อเดินทางในสุญญากาศ ซึ่งมีอัตราเร็วโดยตัวเลขประมาณ 4 ตำแหน่งทศนิยมนะครับ ก็คือ 2.9979 คูณ 10 ยกกำลัง 8 เมตรต่อวินาที หรือประมาณ 3 คูณ 10 กำลัง 8 ใช่ไหม300 ล้านเมตรใน 1 วิ ใน 1 วิมันเดินทางได้ 300 ล้านเมตร แสงเดินทางในอากาศ 2.9970 ครับ ต่างกันที่ตำแหน่งทศนิยมที่ 4 2.9979 กับ 2.9970 และเมื่อใดก็ตามที่เราจะหาดัชนีหักเหของอากาศ สักตัวเราสามารถหา n ได้จาก c ส่วนด้วย v หมายความว่าเราสามารถเอา 2.9979 คูณ 10 ยกกำลัง 8 เมตร per sec เนี่ย ส่วนด้วย ถ้าสมมติว่าเราจะหาในอากาศ ในอากาศก็จะกลายเป็น 2.9970 คูณด้วย 10 ยกกำลัง 8 เมตร per sec และแน่นอนว่าพอจับหารกันแล้วมันได้ n อากาศเนี่ย ประมาณ 1.0003 เพราะเราสามารถที่จะประมาณดัชนีหักเหของอากาศเป็น 1.00 ได้ ยิ่งหนาแน่นเยอะขึ้น เราจะสังเกตว่าอัตราเร็วเป็นไงครับ จะลดลง เมื่อ v มันลด แต่ n มันเป็นไงครับ แต่ n มันเพิ่ม แสดงว่ามันแปรยังไงกันครับ v แปรผันตรงหรือแปรผกผันเลยกับ n v แปร ผกผันกับ n โอเคไหมครับ ดังนั้นถ้า v แปรผกผันกับ n เมื่อเราจะเทียบอัตราส่วนระหว่าง v 1ต่อ v 2เนี่ย มันจะเท่ากับอะไรครับ ต้องเท่ากับ n 2ต่อ n 1เนื่องจากมันแปรผกผันกัน แสงเดินทางจากตัวกลางที่มีค่าดัชนีหักเห n 1มาเข้าสู่ตัวกลางที่มีค่าดัชนีหักเห n 2ซึ่งแน่นอนว่าตำแหน่ง 1 และตำแหน่ง 2นี้มีอัตราเร็วต่างกัน มันทำให้ดัชนีหักเหต่างกันด้วย จากความสัมพันธ์นี้ โอเค เราจะสังเกตว่าคลื่นที่ครูวาดมาเนี่ย มันจะมีคลื่นส่วนหนึ่งที่เด้งกลับ แล้วคลื่นส่วนหนึ่งเนี่ยไปสู่ตัวกลางใหม่ และจะเกิดเหตุการณ์นี้เสมอจำไว้นะครับ ในทุกๆการหักเหจะมีการสะท้อนเกิดขึ้นด้วย อันนี้คือ สิ่งที่เราไม่ค่อยรู้ โอเค และการสะท้อนก็ยังเป็นไปตามกฎการสะท้อน ครูให้เป็น I แล้วกัน เซตาหนึ่งยังเซตาหนึ่งยังต้องเท่ากับ i แต่ในขณะเดียวกันเซตาหนึ่งกับเซตาสองมีความสัมพันธ์กันก็คือ ไซน์ของมุมเซตาหนึ่งเนี่ยต่อไซน์ของมุมเซตาสองเนี่ยมันมีผลมาจาก v 1ต่อ v 2ถูกไหมครับ และเรารู้ว่า v 1ต่อ v 2เนี่ยมันแปรผันตรงกับ n ดังนั้นเราก็สามารถที่จะพิจารณาในรูปของ n ได้เลยไซน์เซตาหนึ่งต่อไซน์เซตาสองเนี่ย มันก็จะมีค่าเท่ากับ n 2ส่วนด้วย n 1และถ้าเราโยกสมการปรับนิดนึงก็จะกลายเป็น n 1ไซน์เซตา1เท่ากับ n 2ไซน์เซตา2และเราก็จะเรียกสมการนี้ว่าเป็น กฎของสเนล โอเค ทีนี้ประเด็นก็คือถ้าเราพิจารณาคลื่นแบบนี้ครับ ถ้าเรามองว่าคลื่นเดินทางมาด้วยพลังงาน E1 อย่างที่ครูบอกไปว่าคลื่นเนี่ย เมื่อเดินทางมาตกกระทบระหว่างรอยต่อตัวกลางจะมีการสะท้อน ถ้าสมมติว่าครูให้การมันพลังงานที่เสียไปกับการสะท้อนเนี่ยให้เป็น E1 พลังงานที่เสียไปกับการหักเหให้กลายเป็น E2 และแน่นอนว่า E1 เนี่ยรวมกับ E2 ต้องกลับไปเป็นอะไรนั่นเอง ต้องกลับไปเป็นพลังงานรวม E นั่นเอง และเมื่อใดก็ตามที่ E2 ลดลงมันก็จะมี E1 เพิ่มขึ้น E1 ลดลงมันก็จะมี E2 เพิ่มขึ้น แต่2ตัวนี้รวมกันต้องได้เท่ากับพลังงานรวมของรังสีตกกระทบ ทีนี้จากที่ครูพูดมาแบบนี้ครับมันจะมีปรากฏการณ์หนึ่งที่เราจะเจอได้ก็คือปรากฏการณ์ในภาพหน้า4ครับ ทุกคนเปิดไป ถ้าไม่ทันบอกนะครับ คือถ้ามันไม่หุบเข้าอย่างนี้ก็กางออกงี้ถูกไหมครับ แต่บังเอิญก็คือในกรณีที่ รังสีหักเหมันเบนออกจากเส้นแนวฉาก มันเบนออกจากเส้นแนวฉากมากๆจนมันเดินทางมายังรอยต่อตัวกลางคือมันเบนมากๆกันอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วมันก็เกิดรังสี เรารู้ว่า อันนี้ครูไม่พิสูจน์นะ ในกรณีที่แสงเดินทางระหว่างรอยต่อคือ ไม่ได้ผ่านเข้าไปในเนื้อรอยไม่ได้ผ่านเข้าไปในเนื้อตัวกลางใดๆนะครับ อันนี้คือรอยต่อ แสงที่เดินทางผ่านรอยต่อตัวกลาง จะ ไม่นำ พลังงานไป หมายความว่า รังสีที่เดินทางผ่านรอยต่อรังสีหักเหที่เดินทางผ่านรอยต่อตัวกลาง พลังงาน E2 เนี่ยจะกลายเป็น 0นั่นเอง ดังนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันจะถ่ายพลังงานทั้งหมดไปให้กับรังสีที่อะไรครับ รังสีอะไรเอ่ย รังสีสะท้อนครับ รังสีสะท้อน โอเคไหมเพราะฉะนั้นอันนี้กลายเป็น E และ E เนี้ยกลายเป็น E1 ในกรณีนี้ E1 เท่ากับ E ครับพลังงานทั้งหมดถูกถ่ายทอดไปให้ รังสีที่สะท้อนกลับ เราก็เลยเรียก E เส้นนี้ว่าการสะท้อนกลับหมดโอเคไหมครับ เราสามารถหาเซตา C นะครับได้จากกฎของสเนล จากกฎของสเนลบอกว่าไงครับ sin n1 sin เซตา1ฮะเท่ากับ n2 sin เซตา2ใช่ไหมครับ โดยที่เซตา2ของเรามันก็คืออะไรครับ มันคือไซน์90 และไซน์90 มีค่าเป็น 1 อันนี้ต้องคล่องนะครับ ไซน์90 มีค่าเป็น 1 ดังนั้น เราก็จะได้ว่า ไซน์เซตา1เนี่ย หรือไซน์เซตา c นะครับ จะมีค่าเท่ากับ n 2ส่วนด้วย n 1 หรือเซตา c หรือมุมตกกระทบ หรือมุมวิกฤตนี่นะครับ ก็หาได้จากinverse function ของ sin arc sin ครับ arc sin n 2ส่วนด้วย n 1 นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถบอกได้ว่าถ้าเซตา1มากกว่าเซตา2แสดงว่า v 2โทษทีถ้าเซตา2มากกว่าเซตา1 v 2ก็ต้องมากกว่า v 1และ n 2ต้องน้อยกว่า n 1ถูกไหมครับ ตัวอย่างการเดินทาง ตัวอย่างการเกิดมุมวิกฤตแบบนี้มักจะเกิด เมื่อ คลื่นเดินทางจาก แก้วไปยังอากาศอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือจากน้ำ ออกสู่อากาศอย่างนี้ได้ หรือจากแก้ว ไปยังน้ำอย่างนี้ได้ครับ หรือจากน้ำลึก ไปยังน้ำตื้นก็ได้ครับ เราจะสังเกตว่าโทษทีเราจะสังเกตว่า ตัวกลางเดียวกันมันก็เกิดการหักเหได้ครับ อันแรกข้อแรกเลยครับ ข้อแรกของกลุ่ม A ครับเขาบอกว่าเมื่อแสงเดินทางระหว่างแก้วไปยังอากาศครับ ข้อ1ครับปรากฏการณ์การสะท้อนกำหนดจะเกิดขึ้น เมื่อเดินทางจากตัวกลางใดไปยังตัวกลางใด โอเค ข้อ1ครับ
แก้วไปยังอากาศครับ
ก็ คำตอบก็คือต้องเดินทางจากแก้วไปยัง อากาศ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเดินทางจากอากาศไปยังแก้วไม่เกิดนะครับ เพราะว่ารังสีหักเหจะหุบเข้าหาเส้นแนวฉาก ข้อ2ให้เหตุผลได้ไหมเอ่ย ทำไม การสะท้อนกลับหมดจะเกิดขึ้นในแก้วไปยังอากาศ เพราะอะไรครับ อ้างอิงทฤษฎีให้ครูได้ไหม
ดัชนี ได้ครับนะ
เพราะอะไรเอ่ย
เพราะว่าดัชนีหักเหของแก้วมากกว่าของอากาศครับ
เพราะ n แก้วมากกว่า n
อากาศ
อากาศ ว้าว n แก้วมากกว่า n อากาศ หรือ n อากาศมากกว่า n แก้วเอาดีๆ
เป็นแก้วมากกว่าอากาศครับ
n แก้วมากกว่าเนาะ โอเค ข้อ3ครับ จงหามุมวิกฤตสำหรับการสะท้อนกลับหมดกำหนดให้ดัชนีหักเหของแก้วเป็นเอปซิลอนครับ แล้วก็ดัชนีหักเหของอากาศเป็นมิว เราหายังไงเอ่ย เราจำได้ไหมครับเซตาซีก็หาได้จาก อาร์คไซน์ของอะไรครับ n 2ส่วนด้วย n 1ฮะ n 2คืออะไร
N สองคือมิวครับ
อันนี้คือ n n อากาศn แก้วล่ะ
แก้วคือเอปซิลอนครับ
เพราะฉะนั้นก็จะได้เซตาซีเป็นอาร์คไซน์ของอะไรครับ n 2ก็คือมิว
มิวส่วนเอปซิลอน
มิวส่วนด้วยอะไรครับ เอปซิลอนโอเค เรียบร้อยครับ อ้าวก็ A ผ่านไปเก่งมากครับ ต่อมาข้อ B ครับ ข้อ B ไอเนี้ยเขาบอกว่าถ้าเรา แปลว่าอะไรวะ ถ้าเราแบบนอนราบจากข้างล่างของ swimming pool นะครับ แล้วก็มองขึ้นไป เราก็จะสามารถมองเห็น ถ่างโลกกว้าง <laughs> มองเห็นอะไรวะ เออ นั่นแหละ แล้วเราก็จะสามารถแบบ คือตามพิกัดของสายตาเราอ่ะ เราจะสามารถมองเห็นเป็นแบบเป็นกรวย vortex อ่ะ เป็นกรวยขึ้นไปครับ แล้วเราสามารถมองเห็น ได้เยอะสุดเนี่ย ใช้หลักการของ การ มุมวิกฤตเลย ก็คือเราจะสังเกตว่าเวลาเรามองไปที่ใด ๆ ก็ตามเรามองไปที่โลก แสดงว่าแสงจากโลกหรือแสงจากบริเวณที่เรามองอ่ะ เคลื่อนที่มาเข้าตาเราเพราะฉะนั้นรังสีของแสงก็จะเคลื่อนที่มาเข้าตาเราตามลักษณะนี้ครับ แล้วจริง ๆ แล้วเนี่ย ไม่เชิงเป็นมุมวิกฤตนะเว้ยแต่ว่ามันใช้หลักการของมุมวิกฤตได้เฉยๆครับ นี่โจทย์ก็แอบบอกมาว่า เอ้ยแสงเดินทางผ่านเข้ามาปุ๊บ แล้ว มีการเบี่ยงเบนออกเป็นมุมเซตาซี ใช่ เพราะฉะนั้นเมื่อเราพิจารณา มุมเซตาซีเขาถามว่าไงเนี่ยเขาถามว่าปุ๊บเป็นมุมเซตาใช่ไหม แล้วก็ น้ำมีดัชนีหักเหเป็น 1.33 ให้หามุมเซตามุมเซตาคือมุมเซตาคือมุมเซตาซีนั่นเอง ก็คล้ายๆเซตาซีเลยครับ เราก็จะสามารถหาได้จากอาร์คไซน์ของ n 2ส่วนด้วย n 1เอาใครเป็น n 2อ่ะ แล้วใครเป็น n 1อ่ะ ก็ในรูปไงโจทย์ให้มาแล้วไง ก็เป็น 1.00 ใช่ไหมโอ้ยโทษที มันก็จะกลายเป็นอาร์คไซน์ใช่ไหม อาร์คไซน์ 1.00 ส่วนด้วย 1.33 ซึ่งเซตาซีเนี่ย มันก็คือ อาร์คไซน์หรอ
48.75ครับ
อ๋อ น่าจะประมาณนั้นเนาะ 48.75 โอเค 48.75 องศาครับ ได้ครับ 2.3 2.3 เนี่ย ครูตั้งโจทย์ข้อนี้ขึ้นมาเพื่อให้เราได้เอาไปประยุกต์กับเรื่องต่อไป เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ มันจะได้ใช้อยู่นะครับ สมมติว่านี่คือกลวยแบบกลวยบางมากๆ กลวยบางมากๆ จนเรามองว่า กลวยนี้ กับกลวยคือมันบางมากจนเรามองว่า กลวยที่เป็นกลวยกับกลวยที่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากคือแบบกลวยคล้ายๆ เป็นกลวยเดียวกันเลยคือมันแคบมากๆนะครับ เราเรียกว่ากลวยมุมยอดแคบมากๆอย่างนี้ละกันครูไม่รู้ว่าใช้ภาษาไทยว่าไง อ่ะแล้วเขาบอกว่า ปริซึมเนี้ยเป็นปริซึมบางมากๆมีมุมยอด A และมุมยอด A ก็คือมุมน้อยๆนะครับเนื่องจากมันเป็นมุมยอดเล็กๆแล้วก็ในปริซึมเนี่ยมีดัชนีหักเหเป็นมิวครับมีรังสีของแสงพุ่งทำมุมดังรูปครับจงแสดงว่ามุมเบี่ยงเบน เดลต้าที่เกิดขึ้นเนี่ยจะหาได้จาก A คูณด้วยมิวลบ1อันนี้เป็นการพิสูจน์ครับเดี๋ยวเรามาลองดู เด็กๆถ้าเรามองในเชิงเรขาคณิตนะครับเมื่อแสงเดินทางเข้ามา อันนี้เรามองว่ามันตั้งฉากเข้ามาเนาะ ทีนี้ถ้าด้านหนึ่งมันเอียง ถ้าด้านหนึ่งมันเอียงเพราะฉะนั้นเราก็ลากเส้นประให้มัน ตั้งฉากกับเส้นเอียง ลากเส้นประให้ตั้งฉากกับเส้นเอียงเพื่ออะไรเพื่อให้ได้เส้นแนวฉากไงถูกไหมครับ เพื่อให้ได้เส้นแนวฉาก เราจะสังเกตว่า ถ้าเส้นแนวฉากอยู่ตรงนี้ครับ มุมตกกระทบคือมุมเซตาหนึ่ง มุม เนี่ยครับ มุมหักเหคือมุมเซตาสอง ถูกปะ อาจจะเหวี่ยงภาพนิดนึงนะครับใครยังงงอยู่ ใช่ แต่บังเอิญก็คือแต่สิ่งที่โจทย์ถามก็คือถามหามุมเบี่ยงเบน คำว่ามุมเบี่ยงเบนก็คือมุมที่มันกางออกไปจากเดิมเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าเราลากเส้นตรงไปจากเส้นตรงแนวเดิมมุมเบี่ยงเบนก็คือมุมเซตานี้ และมุมเบี่ยงเบนนี้ไม่ใช่มุมหักเหนะครับ โอเค ภาพนี้ครูแอบวาดให้แล้ว เพราะฉะนั้น เราจะสามารถหาความสัมพันธ์ระหว่าง เดลต้ากับ A ยังไงนี่เดลต้ากับ A นะครับ เดลต้ามันหาได้ยังไงเพราะเขาให้พิสูจน์ โอเค อาจจะต้องเริ่มจากมุมเซตาสองครับ ทุกคนมุมเซตาสองเนี่ยมันย่อมเกิดจากมุมสองมุมนี้รวมกันใช่ไหม มันก็คือมุมเดลต้ารวมกับมุมอะไรเอ่ย ไอ้นี่คือมุมอะไรครับ ใครดูบ้าง มุมที่เหลือนั่นคือมุมอะไรนะ
เซต้าหนึ่งไหมคะ
ถูกครับมันคือมุมแย้งของมุมเซตาหนึ่งใช่ไหม แสดงว่าเซตาสองเนี่ยมันก็เกิดจาก มุมเดลต้าบวกกับ เซตาหนึ่ง นี้เมื่อเราใช้อ้างอิงกฏของสเนลนะครับ เราก็จะสามารถเขียนว่า n 1 sin เซตา1เท่ากับ n 2 sin เซตา2 แสงเดินทางจากไหน จากปริซึมออกไปยังอากาศใช่ไหมเมื่อเราพิจารณาที่จุดนี้นะครับ จากปริซึมไปอากาศ ในปริซึม n1 ของเราก็คือมิวถูกไหมไซน์เซตา1คาไว้ก่อนนะครับ เท่ากับ n2 n2 คือ n อากาศอ่ะใครรู้บ้าง n อากาศเท่าไหร่ครับ อยู่ในตารางด้านบน n อากาศเป็น1ถูกไหม n อากาศคือ 1.00 นะครับ ดังนั้นไม่เขียน เราจะได้ไซน์เซตา2และเซตา2ของเราคือเดลต้าบวกกับเซตา1เดลต้าบวกเซตา1นะครับ โอเค ทีนี้เราจะมาหาความสัมพันธ์ของก้อนนี้ได้ไง เราก็จะได้มิวไซน์เซตา1เท่ากับไซน์ของผลบวกเนี่ยครับ มันก็คือไซน์คอสไซน์ใช่ไหมใครแม่นตรีโกณเอ่ยเป็นไซน์เดลต้าคอสเซตา1บวกกับคอสเดลต้าไซน์เซตา1ทันไหมครับ ไม่แน่ใจว่าน้องม.4 จะเรียนหรือยังแต่ว่า5 ม.6 น่าจะผ่านเรื่องนี้ไปหมดแล้วนะ ใช่ปะอ่ะจากกรณีนี้ครับ เราอย่าลืมว่านี่คือปริซึมบางคำว่าปริซึมบางหมายความว่าเซตา1เซตา2เล็กมากๆ เล็กมากๆคำว่าเล็กมากๆก็คืออะไร เข้าใกล้ศูนย์ใช่ไหมโอเค จนเราสามารถใช้วิธีการเดี๋ยวนะ เราเรียกว่าการ small angle approximation นะครับ เดี๋ยวเขียนไว้ตรงนี้ก็ได้ small angle approximation approxy ก็ได้อะโอเค หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า เราสามารถประมาณได้ว่า tan เซตาเนี่ย มันมีค่าเท่าเท่ากับไซน์เซตาและเท่าเท่ากับเซตาในหน่วยเรเดียนมิวไซน์เซตา1ก็คือมิวอะไรครับมิวเซตา1ได้เลย เพราะว่าไซน์เซตา1มันมีค่าเป็นเซตา1ในหน่วยเรเดียนถูกไหมครับ เท่ากับไซน์เดลต้ามันก็คือเท่ากับเดลต้าคอสเซตา1เด็กๆครับคอสเซตา1ถ้าเรามองว่าเซตา1มันเป็น0นะคอส0ได้เท่าไหร่วะ เพราะฉะนั้นจากอีสามเหลี่ยมรูปเนี่ยครับ เราก็จะได้ว่า a บวกกับมุม 90 บวกกับ 90 ลบเซตา1เนี่ยมุมภายในต้องเป็น 180 ดังนั้น90 ตัด 90 ตัด 180 เซตา1เท่ากับ a พอดี ดังนั้นเราก็จะพบว่าถ้าเราแทน a เข้าไปในสมการที่ 1 ตรงนี้ครับ เราก็จะได้ว่ามิว a เท่ากับเดลต้าบวก a ดังนั้น มีที่เขียนไหมเนี่ย โยกรวมกันนิดนึงครับ เราก็จะได้ เดลต้าเท่ากับมิว a ลบ a หรือเดลต้าเท่ากับ a คูณด้วยมิวลบ1นั่นเอง อ่ะโอเค